สวัสดีครับวันนี้นะครับเรามาพูดเกี่ยวกับคำชมกันบ้างนะครับคำชมในเรื่องของพรสวรรค์นะครับ หรือแบบโอ้โหคุณเก่งจังเลยอ่ะคุณเยี่ยมจังเลย จะพูดว่าไงนะครับอ่ะปกตินะครับเราจะใช้คำว่า good at ใช่ไหมครับ good at หมายถึงเก่งใช่ไหมหรือใช้คำว่า clever ฉลาดอะไรประมาณนี้นะครับ เราลองเปลี่ยนเป็นสำนวนบ้างนะครับ อย่างเช่นสำนวนแรกเลยนะครับก็คือ you are a natural. You're a natural นะครับ You're a natural นะครับก็คืออะไรครับ คุณเนี่ยมีพรสวรรค์เหลือเกินนะครับ คุณเนี่ยมีพรสวรรค์เหลือเกินนั่นหมายความว่าอะไร natural ตรงนี้ปกติแปลว่าธรรมชาติใช่ไหม nature natural นะครับ ก็คือแบบโอ้โหเป็นธรรมชาติ แต่ในกรณีนี้หมายถึงคุณเนี่ย อย่างเช่นอายกตัวอย่างอย่างเช่นแบบโอ้โหคุณเห็นคนว่ายน้ำปุ๊บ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 ว่ายน้ำได้เหมือนปลาเลยเนี่ยโอ้โห ฉะนั้นบอกว่าคุณเนี่ยมีพรสวรรค์เนี่ยว่ายน้ำได้เป็นธรรมชาติมาก ๆ เลย หรือบางคนแสดงเก่งมากก็บอกโอ้โหคุณเนี่ยเป็นธรรมชาติมากเลยในการแสดง อย่างนี้ก็ได้นะครับyou're a natural นะครับโอเค นี่คือสำนวนที่หนึ่งนะครับโอเคเอาเรามาดูสำนวนที่สองกันนะครับสำนวนที่สองเวลาเราพูด ฝรั่งเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะใช้ adverb นะครับ อย่างเช่นคำว่า unbelievable นะครับ unbelievable คือแบบโหน่าเหลือเชื่อหรือน่าทึ่งเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องกับประโยคพวกนี้นะครับ เพื่อให้แบบมันมี feeling เยอะขึ้นนะครับเรามาดูสำนวนที่สองแล้วกันเนาะอย่างเช่น You are so unbelievably talented นะครับ You are so unbelievably talented ก็คือแบบว่าคุณเนี่ยมีพรสวรรค์อย่างน่าเหลือเชื่อเลยนะใส่ feeling เข้าไปเยอะๆนะครับ ส่วนใหญ่เห็นไหมพวกถ้ามองก็คือจะเป็นพวกแบบThailand Got Talent นะโอ้โห you are so unbelievably talented กดแบดอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ โอเคอ่ะอันที่สามนะสำนวนที่สามถ้าพูดถึงคำว่าแบบเราต้องการถามเพื่อนแบบขำๆหรือแบบเออชมเพื่อนโดยใช้การตั้งคำถามบ้างนะครับ เราก็ใช้บอกว่า โอ้ทำไมเนี่ยคุณถึงออกแนวแบบว่าทำไมถึงคุณเก่งเรื่องนี้จังเลยทำไมคุณเก่งเรื่องนี้จังเลยนะครับจะพูดว่าไงนะครับเราใช้คำว่า How are you so good at this? How are you so good at this? นะครับ ก็คือบอกว่าอะไรทำไมคุณเนี่ยถึงเก่งเรื่องเหล่านี้จังเลยนะทำไมคุณช่างเก่งเรื่องนี้จังเลยอะไรประมาณนี้นะครับ How are you so good at this? นะครับ โอเค นี่คือสำนวนที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้นะครับ ถ้าเราเจอคำว่าเราใช้คำว่า potential ก็ได้เนาะถ้าเราต้องการชมเขาแบบ คุณเนี่ยมีศักยภาพนะคุณมีศักยภาพมากๆเนี่ยเราจะใช้คำว่า potentials นะครับ potential หมายถึงศักยภาพ หรือคุณมีความสามารถมากนะครับ โอเค เรามาดูสำนวนนี้นะ สำนวนที่บอกว่า ถ้าเราจะชมนะเราจะบอกว่า you have much potentials ก็ได้นะครับ คุณเนี่ยมีศักยภาพมากเลย you have much potential นะครับ ก็คือคุณเนี่ยมีศักยภาพมากเหลือเกินนะครับ ประมาณนี้ก็ได้นะครับ หรือถ้า เราต้องการจะชมบอกว่าคุณเนี่ย มีเขาเรียกว่าอะไร คุณไปได้ไกลแล้วคุณแบบว่าก้าวหน้าได้เยอะแล้วนะครับเราก็จะพูดบอกว่า คุณเนี่ยก้าวหน้าไปแล้วนะครับคุณก้าวหน้าขึ้นแล้วนะครับ เราจะใช้คำว่า you have come a long way นะครับ you have come a long way นะครับ ก็คือคุณเนี่ยก้าวหน้าขึ้นมากเลยนะYou have come a long way นะครับ ก็คือคุณก้าวหน้ามากเลยนะครับ โอเค นี่คือคำชมต่างๆนะครับที่เราสามารถพูดกับเพื่อนกับใครก็ได้นะครับ ที่คุณต้องการจะชม แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ กับครูหยง จีเนียสสแควร์ ศูนย์รวมการเรียนรู้สู่อัจฉริยะทุกทิศทางนะครับ เรามาดูกันในคลิปต่อๆไปนะครับ ว่ามีสาระดีอะไร แล้วพบกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อให้คุณไม่พลาดสาระดีๆ อย่างนี้นะครับ โอเค แล้วพบกันใหม่ See you next time. Bye bye.